อุบอทุบ ทออุโมทุมไม่เอก ทุ่ม ทอแอแทไม่ถูกแท้
ตัวอะไรลูก ทอ ทอ
ทอ
อุ
อุ ทุ ละ นอ อัว นอนออัว
นออัว
นออัว
ตัวอะไร ตัวสะกดอะไร เออ นออัวดอ
นอ
นอ เดี๋ยวเติมหอหีบค่ะ นออัวดอ นวด
นวด
ไพสัน สั่น สาร สามี สำลี สุ่ม เสียว แสบ แสง แสน แสบ มี
มี
มี หวง ห่วง หวด หวย หอบ หาลือ ห้าง หาบ
สะใภ้ สัน สั่น สาร สามี สำลี สุ่ม เสียว แสง แสน แสบ หมี่ หวง ห่วง หวด หวย หอบ หารือ หาง หาบ
สะใภ้ สัน สั่น สาร สามี สำ สำลี
สะใภ้สัน สั่น สาร สามี สำลี สุ่ม เสียว แสง แสน แสบ หมี่ หวง ห่วง หวด หวย หอบ หารือ ห้าง หาบ สะใภ้สัน สั่น สาร สามี สำลี สุ่ม เสียว แสง แสน แสบ หมี่ หวง ห่วง หวด หวย หอบ หารือ ห้าง หาบ